สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี เอฟ ซี วีระพลการช่างออนไลน์นะครับ ก็สวัสดีไปยังพี่ๆเพื่อนๆชาวต่างประเทศทุกคนนะครับสำหรับ เอฟ ซี ผมนะครับ ก็ชาวเมียนมาชาวสปปลาว แล้วก็ชาวกรุงพนมเปญ เอฟ ซี ชาวไทยทุกๆคนนะครับ อยู่กับเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ ร้อยยี่สิบห้า X กากบาทนะครับ เป็นรุ่นนี้เป็นรุ่นดิสหลังนะครับ ผมว่า X น่าจะเป็นรุ่นดิสหลังหมดเลยนะ น่าจะไม่มีดัมเบรกหรือยังไงก็ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยนะครับ รถคันนี้มาจากอุดรธานีครับ เจ้าของรถ ได้รถต่อมือมาจากพี่สาวนะครับ เอามาให้ผมใช้ เอามาให้ผมซ่อมบำรุงนะครับ โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งน้ำกันครับ ใส่น้ำมันเครื่องจังได้ มันคือดำคักดำเนี่ยนะครับ ใส่น้ำมันเครื่องยี่ห้อใดนะครับ สภาพเครื่องเบิ่งบ่ได้เลยครับ เห็นใจผู้ปฏิบัติงานในเด้อครับ ขอลองหลายๆครับ โอนเงินมาแล้วก็อย่าสิเร่งกันคักหลายครับ เห็นใจผู้ล้างนะครับ ส่วนสิล้างได้แต่ละชิ้นนี่บ่เป็นเรื่องง่ายนะครับ นี่แหละ เบิ่งไว้ครับ รถที่ใส่น้ำมันเครื่องบ่มีคุณภาพนะครับ รถที่ใส่น้ำมันเครื่องบ่เปลี่ยนถ่ายตามระยะเวลาที่ควรจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนมันแห้งก็เติมเพิ่ม บ่มีเปลี่ยนออกก็มีนะครับ บางคนก็เขาให้เปลี่ยนอยู่ สองพันห้าร้อย บ่เกิน สามพัน โล บางคนก็ปีหนึ่งเปลี่ยนเทียเดียวหรือสองเทียจั่งซี้นะครับ มันเป็นความเชื่อที่ผิดนะครับ สำหรับน้าๆลุงป้าอาอาที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ สตาร์ทติดก็ขอให้ไปได้ครับ น้ำมันเครื่องมีบ่มีก็สร้างหัวมันนะครับ ผมเห็นมาแล้วนะครับ เพราะว่าผมก็เติบโตมาจากต่างจังหวัดคือกันนะครับ หนึ่งละนะครับ คือชาวบ้านเพิ่นบ่มีรายได้ครับ แล้วบางอย่างเพิ่นก็บ่มีความรู้ครับ ผู้เฒ่าผู้โถ ปู่ย่าตายายครับ ที่สตาร์ทติดแล้วก็ไปอย่างเดียว โดยที่ว่าบ่ต้องมาห่วงอิหยังมันดอก น้ำมันมีในถังก็ขี่ ยางบ่แบน ก็สตาร์ทติดก็ไปนะครับ แต่บ่ได้คำนึงถึงว่าผลที่มันตามมากันนี่ เวลาซ่อมก็อย่าจ่มว่ามันแพงนะครับ ให้มาเบิ่งผู้ปฏิบัติงานเขาเฮ็ดงานจักหน่อยแหน่ เขารื้อง่ายบ่ เขาล้างง่ายบ่ งานมันมีปัญหามากน้อยส่ำใดนะครับ เวลารื้อเวลาล้างก็นี่ล่ะประมาณนี้ล่ะครับ เห็นบ่นี่ ก็ มันก็บ่ได้เสียหายอิหยังหลายดอกรถคันนี้แต่ว่ามันควันขาวออกท่อหลายคักโพด นะครับ จักว่าพากันเฮ็ดอิหยังมานะครับ ไอ้ลูกสูบก็เป็นลูกสูบเดิมปาดหัวลบวาล์ว ตัดหัวลูกสูบออกไปสามมิลจักเฮ็ดเพื่ออิหยัง นะครับ นับตั้งแต่วิดีโอนี้ออกไปนะครับ นับตั้งแต่วิดีโอนี้ออกเผยแพร่ออกไปสู่ช่อง YouTube ของผม นะครับไม่รับแก้งานโดยเด็ดขาดนะครับ ไม่ว่าคุณจะทำเองหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับ คนไหนเรียนถูกคนนั้นต้องเรียนแก้ด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ผมไม่รับซ่อมรถที่จอดเก็บ เป็นปีนะครับ รถที่จอดเก็บนานไม่รับซ่อมครับ ไม่เอาแล้ว งานกระสอบปุ๋ยกับงานแก้เลย ขอทำรถที่มันสตาร์ทติดเนี่ยเอออย่างคันเนี้ยควันขาวออกท่ออ่ะซ่อมอาการควันขาวออกท่อเสร็จก็ส่งงาน ลูกค้ามารับกลับบ้านอย่างเงี้ย อ่ามาทำคลัตช์ซ่อมคลัตช์เสร็จก็กลับบ้านอย่างเงี้ยมาเปลี่ยนผ้าเบรกล้างปั๊มก็กลับบ้านอย่างเงี้ย รถที่มันจอดนานอ่ะมันทำหลายอย่างครับ อ่ะสมมติว่าจอดเป็นปีสองปีอ่ะเอามาก็ แบตก็เสื่อม ต้องเปลี่ยนแบตถังน้ำมันน้ำมันก็เน่าต้องมาล้างคาบู ต้องมาล้างถังน้ำมันเปลี่ยนกรองเปลี่ยนยางนอกยางใน หน้าหลัง เบรกก็รั่ว เบรกบนเบรกล่างก็รั่วล้อก็หมุนไม่ไปอย่างเงี้ยมันมัน ซึ่งมันทำหลายอย่าง นะครับ บางทีผมก็คิดเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดไปแล้วมารวมกันสองร้อย สามร้อย สี่ร้อยมารวมกันเยอะๆมันก็กลายเป็นว่าราคาสูง มากบางทีก็ต้องทะเลาะกันก็มีขอร้องครับ ขอรับทำเฉพาะรถที่มันขี่ใช้งานได้ปกติก็พอครับ เศษขี่คลัตช์ครับ เมื่อเช้าผมโทรถามเจ้าของรถอีกรอบนึงแล้วนะว่า ขอขอขอคำตอบที่มันชัดเจนอ่ะเขาบอกว่า ให้ผมอ่ะแก้อาการควันขาวแล้วก็ดูโซ่ราวลิ้นกับชุดคลัตช์ นะครับประมาณนี้ผมก็เลยโทรไปถามเขาอีกรอบว่าให้ผมรื้อชุดคลัตช์ด้วยใช่ไหมครับ ครับเขาว่า ช่างก็ดูเอาแล้วกันว่าอะไรที่มันควรเปลี่ยนก็เปลี่ยนอะไรที่มันใช้ได้ก็ใช้ไปอย่างเงี้ยค่อยโอเคแล้วผมก็ถามเขากลับไปอีกคำหนึ่งว่าไม่ได้ควบคุมราคาการซ่อมใช่ไหมครับครับเขาว่า แต่ช่างก็ดูเอาแล้วกันว่าอันไหนควรเปลี่ยนไม่เปลี่ยนเออถ้าตอบมาอย่างเงี้ยชื่นใจหน่อย นะ ทางแหวนพับออกเมื่อวาน ก็ว่าจะรื้อก็ไม่ได้รื้อรื้อได้แค่ลูกสูบแหวนตอนเย็น เมื่อวานผมไปซื้ออะไรร้านพี่ทอม นะครับไปเจอบุคลากรหลายๆคนที่เขาทักทายผมก็ขอขอบคุณนะครับ สำหรับช่าง มีอยู่ท่านหนึ่งไปซื้ออะไร นะครับ ผมก็ไม่อยากจะไปแซะเขาหรอกไม่พูดถึงดีกว่า ตีราคาของแท้ แต่ลูกค้าจ่ายตังของเทียมเขาอะ จะเอาของเทียมอย่างเดียวเลยหูไปซื้ออะไรเขาจะเอาของเทียมอย่างเดียวเขาไม่เอาของแท้เขาบอกว่า โอ้ผมก็เลยมองว่าเออคนเรานี่มีหลายรูปแบบเนาะวะ รับงานราคาแท้ใส่อะไรเทียมก็มีบางเจ้านะสำหรับบางบางบุคลากรนะรับงานอะไรแท้แต่ใส่อะไรเทียม นะครับเนี่ยไปหาไปหาชุดคลัตช์สามก้อนเนี่ยเอาของเทียมอย่างเดียวเลยของแท้ไม่เอา นะครับเขาบอกโอ้ผมบอกแล้วมันจะจบได้ยังไงเอาเอาของเทียมไปใส่ของแทน ถ้าคลัตช์สามก้อนเนี่ย มันแข็งแล้วออกตัวรถมันกระตุกกระเด้ายังไงก็ไม่จบครับ ผมบอกเลยแต่ จบที่เราเบาที่สุดนะครับ อู่อื่นทำไม่จบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ บางทีมันต้องย้อนกลับไปถามตัวเองนะครับว่า สรุปรถมันมีปัญหาหรือตัวเรามีปัญหานะครับ ก็มีผมเห็นหลายคนแล้ว จบจบที่เราเบาที่สุด นะครับบางคนก็ ไปหาอู่นู้นอู่นี้แล้วมีปัญหาไม่จบไม่สิ้นสักทีทำอาการเดิมๆซ้ำๆซากๆ แต่ คุณต้องย้อนกลับไปมองตัวเองด้วยนะบางทีก็ รถมีปัญหาหรือว่าตัวคุณมีปัญหากับรถ แบบนี้ล้างตาเหลือกเลยครับ อันนี้ผมถ่ายไว้เป็น ทำไว้เป็นหลักฐานเลย ให้เจ้าของรถเขามาดูให้มันถึงบางอ้อว่า รถที่เขาได้มาเนี่ย สภาพเครื่องมันเป็นยังไง เวลาผมคิดค่าน้ำมันล้างเครื่องก็ มันล้างง่ายล้างยากก็ อยู่หมดน้อยหมดมากก็อยู่ที่หน้างานของพวกพี่ๆนี่แหละว่า ผมจะใช้น้ำมันล้างเครื่องจะใช้น้ำยาล้างเครื่องหมดน้อยหมดมากนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ แล้วก็ รถตรงรถแต่งก็ไม่รับทำแล้วปีหน้าไม่เอาแล้ว เลิก ทำรถเดิมทุกกรณีดีกว่า สบายใจไม่ต้องไปขนาดรถเดิมบางคันก็รื้อสองรอบสามรอบ เออ แต่อย่างอื่นเลอะแต่ตะกอนแกงกองน้ำมันเครื่องไม่เลอะไม่ดำเลย นี่มีคราบเหนียวอยู่ใต้ตะแกรงนิดนึง นะครับ เดี๋ยวรอดูว่ามันจะล้างสะอาดมากสักแค่ไหนนะ เดี๋ยวทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดครับ ถึงผมจะบ่นแต่ผมก็ทำหน้าที่ของผมดีที่สุดนะ ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานนะคนคนอย่างผม เป็นคนตรงๆ ไม่ต้องอ้อมค้อม แรงมาแรงกลับ ถูกใจที่ไหนทำที่นั่น ดูไว้ผมเป็นแนวทางก็พอ เป็นวิทยาทานก็พอ ถอดออกล้างให้ครับ เดี๋ยวรื้อเสร็จ ผมจะสั่งให้เขา โอนเงินมาให้ผมซื้อของสักสี่พัน ก่อนนะครับ ถ้าไม่โอนผมก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้แหละ เดี๋ยวผมก็หนีกลับต่างจังหวัดแล้ว กลับบ้านไปเกี่ยวข้าว ไม่มึงเนี่ย ดำจนเบิ่งบ่ได้วะอีพ่อเอ้ย ผ้าคลัตช์ออโต้ก็ใกล้สิเบิดแล้ว นะ เดี๋ยวจะสรุปให้เบิ่งว่ามันสิมีอิหยังต้องเปลี่ยนรถคันนี้ เดี๋ยวสิเฮ็ดแบบประหยัดประหยัดเบิ่งดูมันสิเป็นไปได้บ่ บ่ประหยัดหรอกครับ มันก็เปลี่ยนหลายอย่างอยู่ ครับ คลัตช์แผ่นคลัตช์สี่แผ่นต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว แต่ว่าเราสิใส่แผ่นคลัตช์สปาร์คหรือว่าแผ่นคลัตช์เดิมนะครับ ถ้าแผ่นคลัตช์เดิมแผ่นหนึ่งก็ ประมาณเกือบสองร้อยครับ ร้อยแปดสิบเก้าสิบบาทนะต่อแผ่นน่ะ เนี่ย โคตรทนนะครับผมบอกให้เลยว่าชามคลัตช์เวฟร้อยยี่สิบห้ารุ่นเก่าเนี่ยโคตรทนดูสภาพดูสภาพคลัตช์ตัวนี้เวฟร้อยยี่สิบห้าตัวนี้เนี่ยเนี่ยน้ำมันเครื่องที่ไร้คุณภาพนะครับ นี่มันจะเป็นคราบเหนียว นะครับคราบเหนียว นะครับเนี่ยชามคลัตช์ลูกยางคลัตช์สามก้อนลูกยางย้ำคลัตช์มันโคตรทนนะครับ เวฟร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี เวฟร้อยยี่สิบห้าปาวานพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่เจอปัญหาชามคลัตช์หลวมชามคลัตช์ดังบ่อยนะครับ ซื้อของเวฟร้อยยี่สิบห้า รุ่นเก่ามาใส่เลยนะครับเวฟร้อยยี่สิบห้ารุ่นเก่าไม่มีแยกสตาร์ทเท้าสตาร์ทมืออยู่แล้วแผ่นชามคลัตช์แผ่นเนี่ยมันใช้ตัวเดียวกันนะครับผมเคยทำคลิป ทดลองให้หมดแล้วนะครับเคยทำคลิปทดลองวิเคราะห์ให้แล้วนะครับว่า ตั้งแต่เวฟร้อยยี่สิบห้าปาวาน แอล อี ดี ไปหาเวฟร้อยยี่สิบห้ารุ่นเก่า รุ่นแรกๆเลยอ่ะ ใช้ตัวเดียวกันนะครับไนท์ร้อยยี่สิบห้า คลัตช์เท้าก็ใช้ชามคลัตช์ร้อยยี่สิบห้าตัวนี้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็ประหยัดได้ไปอีกสองร้อยโดยที่ว่าไม่ต้องเปลี่ยนลูกยางย้ำคลัตช์เลย นะครับอ่าแล้วมาดูแผ่นคลัตช์ โอ้ยแผ่นคลัตช์นี่บ่ต้องเว้าถึง แผ่นเหล็กบ่ต้องเปลี่ยนแผ่นเหล็กได้อยู่ นี่แผ่นเหล็กได้ดีอยู่ สี่แผ่นต้องเปลี่ยนเลย เดี๋ยวดูก่อนว่าจะใส่แผ่นสปาร์คหรือแผ่นเดิม อ่า หกขาหกรูอันนี้หกรูไม่สึก หกขาไม่สึกนี่คือหกขานี่หกขา นี่หกขาไม่สึก แผ่นคลัตช์ไม่เปลี่ยน แผ่นคลัตช์เหล็กไม่เปลี่ยน อ่านี้อันนี้ต้องเปลี่ยน ชุดคลัตช์นี่ก็มีอยู่แล้วสามแผ่นแผ่นแผ่นกำลัง ปิงกดคลัตช์ใช้งานมาหลายสิบปีเปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนทิ้งเลย เรียบร้อยเปลี่ยนออกไปเลย หกตัวต้องเปลี่ยนนะครับ ชามคลัตช์ออโต้ จานคลัตช์ออโต้เนี่ยย้ำ ซื้อชามย้ำมาเปลี่ยนใหม่ นะครับเจาะหมดสามตัวนี้ออกแล้วก็ เปลี่ยนชามย้ำนะครับ แล้วก็ นี่ประเก็นนี้ต้องเปลี่ยนนะครับ ประเก็นประเก็นคลัตช์ต้องเปลี่ยน แล้วก็อันนี้ครับเดี๋ยวผ่า ผ่ามันให้ดูชุด ชุดนี้ เดี๋ยวผมต้องเอาเสื้อสูบคันนี้ไปคว้านก่อน กลับมามารื้อแอร์ล็อกน้ำมันเครื่องแห้งอีก โทษใครไม่ได้หรอกครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่ขับรถน้ำมันเครื่องแห้งลูกสูบติด มันต้องโทษตัวเราเองอย่างเดียวครับ เวลาซ่อมมันหมดน้อยหมดมาก คุณก็ต้องยอมรับด้วยนะครับเพราะอะไรเพราะคุณขับน้ำมันเครื่องแห้งนะครับคุณโทษใครไม่ได้หรอกคุณต้องตัวโทษตัวคุณเองนะครับรถสำหรับคนที่ขับรถน้ำมันเครื่องแห้งนะ โทษใครไม่ได้จริงๆครับ เวลาช่างเขาเปลี่ยนอะไรตามที่เขา เห็นควรว่ามันจะต้องเปลี่ยนอ่ะคุณก็อย่า ไปว่าเขาเลยครับขอร้องเพราะว่าคุณต้องยอมรับสภาพด้วยว่า คุณขับรถน้ำมันเครื่องแห้งคุณไม่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับคุณโทษใครไม่ได้คุณต้องโทษตัวคุณเอง สปริงก็ไม่ต้องเปลี่ยนเอาแบบประหยัดลูกทุ่งลูกทุ่งเลย นะครับ ลูกยางคลัตช์ นี้เปลี่ยนออกเลยสามตัว ผ้าคลัตช์สามก้อนด้วยต้องเปลี่ยนนะครับมันมันเสื่อมสภาพแล้ว นี่ครับ มันบางหมดแล้วเนี่ย นี่ครับ เสานี้ก็เริ่มรวมแล้ว รวมแล้วนะ เสารวม นะครับก็เดี๋ยว ดูก่อนว่า จะหาของถอดมาใส่หรือว่า จะเบิกใหม่นะครับก็ขอ ตัดสินใจใช้ดุลพินิจก่อน ครับอย่างนี้ก็ตามที่เห็นนี่แหละว่ามันขนาดไหนสภาพ ดูบ่ได้เลย นะครับเวฟร้อยยี่สิบห้าเปลี่ยนแผ่นคลัตช์หลักๆก็มีอยู่ตามนี้ครับ ตามนี้เลย นะครับบางคนเขาก็ไม่เปลี่ยนนะบางอู่บางท่าน บางผู้ประกอบการสปริงคลัตช์เขาจะไม่เปลี่ยนนะครับ ชุดนี้เขาจะซื้อเป็นชุดนะครับบางบางบางผู้ประกอบการนะชุดคลัตช์สามก้อนเนี่ยเขาจะซื้อเป็นชุดแล้วก็เอาของซื้อเป็นชุดที่มันราคาถูกเออมันเป็นของเทียมนะครับบางอู่ไม่เปลี่ยนสปริง บางอู่ไม่เปลี่ยนลูกยาง นะครับบางอู่ก็เปลี่ยนแต่ชามนะครับมันแต่ละคนทำงานไม่เหมือนกันนะครับสวัสดีครับเอาไว้แค่นี้แหละวิดีโอนี้ก็พอก่อน นะครับเดี๋ยวโทรหาเจ้าของรถนะครับ สั่งให้โอนเงินสักสี่พันก่อน นะครับ ถ้ายังไม่โอนผมก็จะยังไม่สั่งของนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้มีสตางค์เยอะที่จะต้องไปลงทุนให้ก่อนล่วงหน้านะครับ เครดิตพี่ทอมได้ไหมก็เครดิตได้แหละ แต่ก็เพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่ายก็โอนก่อนดีที่สุดครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่ง กด subscribe เพื่อเป็นการแจ้งเตือนสำหรับวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะได้อัปโหลดให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูนะครับ เจ้านาโนคันนี้ก็สั่งของอยู่เด้อ เจ้าของรถก็ใจเย็นๆ รอทางร้านแจ้งราคามาก่อน เดี๋ยวจะให้โอนตังครับ